นี่นายคิดว่าฉันจะกลัวนายหรือไง ครั้งเนี้ยฉันไม่ยอมนายเด็ดขาด
อะไรน่ะ จะกินน้ำยาเพิ่มพลังมาต่อยเหรอ
เป็นซอมบี้
<laughs> ไร้สาระจริงเลย อะไร เฮ้ย
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
โหนี่แกไอ้น้ำยาสารพัดนึกอะไรเนี่ยมันทำให้แกมีพลังวิเศษได้จริงๆหรอ
อืม จริงๆฉันก็ยังไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันทำอะไรได้อีกอะแต่เรื่องมีพลังอะอันเนี้ยจริงเหลือเชื่อเนาะ
โอ้นั่นดิ
ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อหรอก
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม อืมแก
หืม
นี่ก็เย็นแล้วอะงั้นเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนละกันเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังต่อ
โอเคโอเคฉันก็จะกลับบ้านด้วยงั้นบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ
แกก็เหมือนกันนะ
โอเค อืมวันนี้กลับบ้านไปกินข้าวอะไรดีนะ กินข้าวมันไก่ดีไหม อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่า ก็ไม่มีใครนี่ สงสัย คิดไปเองละมั้ง
น้ำสารพัดนึกมันจะทำอะไรได้อีกนะ น้องคนนั้นก็หายไปเลยตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เจอ ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เจอน้องเขาอีกเลยอ่ะจะถามซะหน่อยว่าน้ำสารพัดนึกเนี่ยมันทำอะไรได้อีก หึ เดี๋ยวนะ นั่นมัน ใช่ น้องคนที่เอาน้ำสารพัดนึกมาให้เราหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยใช่จริงด้วยอ่ะ น้องน้อง น้อง น้องคะ น้องได้ยินพี่ไหมอ่ะน้องนี่พี่ค่ะน้อง
สวัสดีค่ะพี่สาวคนสวย สนใจซื้อน้ำยาสารพัดนึกตัวนี้ไหมคะ
อด
ฮะ
ฮะ น้ำยาสารพัดนึกน้อง น้องนี่พี่ไงที่น้องน้ำสารพัดนึกมาให้พี่อ่ะ น้องคะ
อืม ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่แกเป็นใครอ่ะ จับฉันมาทำไมอ่ะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ แกแกมา
น้อง น้องคะ น้อง นี่พี่ไง น้อง น้องคะ น้อง โอ๊ย ทำไมขับไม่ดูเลยเนี่ย ตกใจหมดเลย มาซะเร็วด้วย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอ้า เฮ้ย น้องไปไหนแล้วล่ะ เอ้า เมื่อกี้เราก็ตามมาติดๆเลยไม่ใช่หรอ เฮ้ยเอามอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้เลยเนี่ย คาดกับน้องจนได้ เอ้า ใครโทรมา เอ้า พิมพ์นี่นะ ฮัลโหลว่าไงพิมพ์
ฮัลโหล ฮัลโหล น้ำน้ำหวาน นี่ นี่ฉันเลยนะ
พิมพ์
พิมพ์
เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงแกเป็นอย่างเงี้ย มี มีอะไรหรือเปล่า
น้ำหวาน แก แกห้ามมานะ แกได้ยินฉันไหม แก แกต้องฟังฉันนะ
อย่ามา อย่ามาอะไรอะพิมพ์ แกพูดให้รู้เรื่องหน่อยดิ ฉันไม่เข้าใจ
แก
คุยอะไรเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
น้ำหวาน
เงียบเลย โหล
นี่ แกเป็นใครอะ
แกยังจำฉันได้อยู่ใช่ไหม
น้ำหวาน
เสียงอย่างนี้ อย่าบอกนะว่า เป็นไอ้นักเลงหัวโจกนั่นอีกแล้วอะ นี่ ฮัลโหล นี่ นายยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมฮะ ที่โดนไปครั้งที่แล้วอะไม่อยู่กับเพื่อนฉันทำไม ปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นอะแกเจอดีแน่
น้ำหวาน
ถ้าเธออยากจะช่วยเพื่อนของเธอ
น้ำหวาน
ให้มาที่หลังโรงเรียน แล้วอย่าช้าล่ะ
น้ำหวาน น้ำหวาน
ถ้าช้าฉันไม่รับประกันนะว่าเพื่อนเธอจะอยู่ถึงตอนนี้หรือเปล่า
น้ำหวาน น้ำหวาน
และอีกอย่างเอาน้ำนั่นมาด้วยล่ะ
น้ำหวานอย่ามานะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เงียบดิ
เดี๋ยว
อย่าพูดมาก
วางไปแล้ว ต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับพิมพ์แน่เลยอะ พิมพ์ เดี๋ยวนี้ไอ้นักเลงหัวโจกนั่นมันเอาพิมพ์ไปขังไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย มองเห็นทุกสิ่งอย่าง
ปล่อยนะ
ดีๆน่ะ
พิมพ์ ห้องนี้แน่ๆอะ นี่ นายไอ้นักเรียนหัวโจกฉันมาแล้วปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะ น้ำหวาน น้ำหวาน
นี่
พิมพ์น้ำหวาน
กว่าจะมาได้นะ มาแล้วทีไหนเอาของอ่ะ
เอามา แต่ แกต้องปล่อยเพื่อนฉันก่อน
อะไรมันไม่อยู่ในข้อตกลง เธอแหละเอาน้ำมาก่อน ฉันจะปล่อยเพื่อนเธอไป
ไม่อ่ะฉันไม่ให้หรอกนายต้องปล่อยเพื่อนฉันก่อนฉันถึงจะให้
อะไรอย่ามาต่อรอง เอามาไม่นั้นเพื่อนแกไม่รอดแน่
ก็ได้
น้ำหวานอย่าให้มันนะ
เอาไป
น้ำหวาน น้ำหวาน
พิมพ์พิมพ์ไม่เป็นไรใช่ไหมอะ
ไม่เป็นไรแกฉันไม่เป็นไรแต่ว่าน้ำหวานแกไม่น่าขอให้คนแบบนั้นไปเลยอ่ะ แต่แกบอกว่ามันคือน้ำวิเศษไงแล้วถ้าเกิดให้คนแบบนั้นไปมันจะดีหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะตอนนั้นฉันคิดแค่ว่าฉันต้องช่วยแกก่อนอะ
ขอบคุณนะแก งั้นหรือว่า เราควรจะไปหาน้องคนนั้นดีไหมอ่ะน้องคนที่เอาน้ำสารพัดนึกมาให้แกอ่ะเผื่อน้องเขาช่วยเราได้อ่ะ
เออก็จริงอะ เราไปหาน้องเขาก็ได้ น้อง
น้อง น้อง
น้อง น้องคะ
น้อง
น้อง
น้องน้องอยู่ไหนอ่ะ
น้องอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะ
น้อง
น้องคะ
น้อง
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 แก ทำไงดีอ่ะ น้องเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเรามาตะโกนหาอย่างนี้จะเจอได้ยังไงเนี่ย
โอ้นั่นดิแล้วทีนี้จะทำไงกันดีอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะถ้าเกิดเราหาน้องเขาไม่เจอ พวกเราก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ